สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนเนาะ มื้อนี้ก็ มาหาไต่เขียดพี่น้องเอ้ย หลังฝนตกเนาะมื้อนี้ฝนตกแห้ง ก็เลยมาหาไต่เขียดให้ พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ตัวแรกเฮา นี่พี่น้อง แต่ตัวแรกนี่เฮาสิ ให้เบิ่งซื่อๆเนาะบ่ทันเอา ตัวแรกนี่เพราะว่ามันน้อย เรื่องของเรื่องเนาะบ่แม่นว่าอิหยังได้มันน้อยพี่น้องเอ้ย ไปหาตัวใหญ่ๆเนาะ ไปลุ้นไปชมไปเบิ่งนำกัน ว่าสิได้หลายบ่ มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยแต่กับทีมงานนี่แหละทีมงานก็คือติดสร้างพญานาค เจ้าแจ้แล้วก็ยัง หลายอย่างพี่น้องผู้ ตาเขียดนะเต็มอยู่ แต่มันสิตัวน้อยหรือตัวใหญ่เนาะ ขออนุญาตเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ตัวนี้หมูบแล้ว ใหญ่หรือน้อยตัวนี้ โอ้เกรดนี้ อยากน้อยเนาะ อยากน้อยอยากน้อยบ่เอา พี่พี่พี่ ขี้ใหญ่ๆเนี่ยชุมนี้ สองตัวอุ้ยใหญ่ใหญ่ตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้สิเอาแล้วตัวนี้ นี่แม่ไข่ตัวนี้ ตัวนี้เอาพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ แม่ไข่เลย ตัวนี้ก็คันบโดดลงน้ำก็เอา สองตัว มานมานพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ กด ซับสไครบ์ จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆ คันหลังฝนตกมีเขียดก็สิออกลายพี่น้องเอ้ย เหมาะกับการไปหาไต่ หาเยื่องเนาะ มันก็สิคุ้นอีกเอาง่าย คันฝนบ่ตกนี่ออกหน่อย แหพอ อันนี้ถือว่าโอกาสดีฝนตกมา เห็ดก็สิออกหน่อไม้ก็สิหลาย เห็นอีกแล้วตัวหนึ่งนะ เพราะเขาเจ้าเยืองทางลมนะไผเด้เนาะ เบาไข่บ่หรือไผ นี่พี่น้อง โอ้ ตัวน้อยตัวน้อยบ่เอา หืม ตัวนี้สิใหญ่บ่รู้น้อยแต่ว่าเขียดนะเขียด อ้าว มีส้นมีส้นโอ้กระโดดกระโดด ทั้งส้นทั้งกระโดด จักไปทางใดสิ กระโดดพี่น้อง เดี๋ยวไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปเรื่อยๆเห็นอีกแล้ว นี่โอ้ส้นส้นตัวนี้ก็ บวิดตัวนี้นี่พี่น้องนี่ ถือว่าใหญ่ตัวนี้นี่ อ้าวหลุดไปหนึ่งยังบ่ได้เอาใส่ของเดี๋ยวขออนุญาตเอาใส่ของก่อนเนาะพี่น้องมันสิหลุดไปหมด เห็นอีกแล้วพี่น้อง นาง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 พูนพูน โยนาคไปก่อนพี่น้องเห็นแล้ว นี่ ลูกนาคมันสิ คาบไปอยู่เมื่อกี้นี่ ก็เลยโยมันไป แม่ไข่พี่น้องแม่ไข่ มีแต่เขตอีโมใหญ่ๆ เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม เด้อพี่น้องเด้อฝาก ไว้หลายๆเนาะ ช่องน้องสละแล้วก็ช่องเขยหล่าพี่น้อง เบิ่งกันไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเห็นสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะ เห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ โหมันขี้ขุ่นมันก็เหี้ยแท้ก็หยกตุงดังตุงดัง อึ๊บได้มาแล้วนี่ในมือนี่ เอาสิขุ่น เหี้ยขนาด เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว มานมานมานกบพี่น้องเอ้ยตัวนี้กบ มานกบตัวนี้นี่ โอ้โห ปึ๊บ สองตัวทั้งกบทั้งเขียด มานเป็นมานพี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้องนะ เขียดตัวนี้เขียด กระโดดอีกแล้วกระโดดอีกแล้ว อ้าวกระโดดลงน้ำ บ่หนาวบ่เนาะ โอ้ กลางคืนแล้วก็ยังลงน้ำอยู่ เก่งอะไรเขียดตัวนี้บ่หนาว บ่หนาวเขาก็บ่เอา ไปหาเอาตัวผู้มันหนาว นาคสร้างไปเอากบใหญ่มาเลยที่ ไปเร็วๆ มาเดินนี่ลายเลยพี่น้องเลย อ้าว สองตัวสามตัวก็เล่นกับปลาเจียวๆลายลายพี่น้อง แต่ว่าสิเอาได้บ่ เอ้า คือเห่แท้ สร้างจากการเนี่ยนะสร้าง เห่อะไร ผู้ตาเตียงละลุละลอนอยู่ แต่อย่าไปคาดหวังพี่น้องเอ้ย สี่โตในนี่ สิได้บ่เนี่ยไปอีกเลย โอ้โห ผู้เต็มอยู่พี่น้องเอ้ยหลายอีหลี สิได้บ่ อ้าวได้มาเลยตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งมันก็สิมีตัวสองตัวสามตามมาด้วยป่ะ ตัวสองพี่น้องตัวสองอยู่ในมือนี่ ตัวสามพี่น้องบัดนี้ โอ้ยใหญ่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  อะกูใหญ่ผัดไป เมื่อเมื่อขอไล่ก่อนตัวนี้ นั่งสร้างนั่งนั่ง เอา ผัดปะปลาเฮานี่ ตัวใหญ่พี่น้องตัวนี้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ลงหัวเซลเซล ผู้ป้าเต็มอยู่ ป้าพี่น้อง ยอมรับว่าลายลี แต่สิได้บ่เท่านั้น นี่ ชี้หาโตฮะ ฮะ ได้มาหนึ่ง ได้สองเออจังสิแม่ ผู้ ทีมงานเขาก็เฮ็ดบุมบัมบุมบัมทางใน ปล่อยเพิ่นไป จัดโลด เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว อ๋อ ก็โยกดงดังดงดัง เอ้าตัวผู้บอกกระโยกตี ใช้ตัวกระโยกกะ อืมโดนไวเลย เดี๋ยวขออนุญาตเอาใส่ ใส่ของก่อนพี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้ว อ๋อตัว เยอะแยะมากมายพี่น้องเอ๋ย นี่ มีแต่ตัวไม่ไข่ไม่ไข่นี่พี่น้อง จึบ มาผู้เดียวเผาเอา เดี๋ยวมันสิไปหมด วันนี้มาผู้เดียวพี่น้องเลย ก็บ่ผู้เดียวหรอกนี่ ทีมงานเฮา บ่เคยถิ่มกัน สร้าง หน้าเป๊ปซี่จูเนียร์มาหมด แต่จะพากันไปทางใดเดี๋ยวนี้ ทำหน้าที่ให้หน้าที่มัน คือไรเขียดนะ โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆ เอาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยพวก เพราะว่าทีมงานเอาไล่หมด มีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ยเสียดายดิ คุบบ่ได้ถือจักตัว ปนาเลนเชียวๆเห็นแล้วตัวนั้น ตัวใหญ่ตัวใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีมงานนี้ก่อน นี่พี่น้องเอา เปิดเอา ลงมานี่นี่เด้เฮาได้นี่ อ่า ไม่ไปตอง ทีมงานนะบ่ได้หยังดอก ได้แต่ไล่ นี่ เห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้ว ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ กด ซับสไครบ์ เนาะกดมากระดิ่งจึงบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเขยหล่าพี่น้อง และก็น้องสาวหล่าปึ๊บลีลาบ่ได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทีมงานมาไล่ บ่แม่นว่าซอยเอาได้มาไล่ โอ้ ในไพ่น่ะสองตัว แต่บ่ฮู้สิได้หรือบ่สามตัว สามตัวพี่น้อง ไป หมูบเลยหนึ่ง หมูบเลยบ่เอาตัวนี้น้อยน้อยเกิน น้อยเกินพี่น้องเอ้ย ไว้ให้มันใหญ่ก่อน ไว้ให้มันใหญ่จังมาเอาพี่ ตัวนี้น่าสิใหญ่แน่นี่ หมูบอีกแล้ว หมูบก็ไปจี้มาโลตัวนี้คือว่าน่าสิใหญ่ เออโอเคโอเคสำนี่ นี่พี่น้อง นี่ ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ ขันน้อยลายก็บ่เอา เอาตัวใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ได้ ช่างคือผลงานปีนี้บดีเลยหมอช่าง ปีแล้วนี่ ได้แต่กบใหญ่ๆมาให้ผัดตอนน่ะอยู่กับเสือ ผัดได้แต่กบใหญ่ๆปีนี้ ผลงานตกแหง คันแม่นนักฟุตบอลก็ โอ้ยค่าตัวร้อยล้านยังเหลือค่าตัว ห้าสิบบาทคันนี้ ตกแห้งตกแห้ง เห็นอีกแล้วพี่น้อง เอา ไป ค่าค่าดองเออ ค่าดองมากะ ค่าแห้งตกขนาดมาสร้างปีนี้พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้กบจักโต เขียดก็มีแต่ไหลนี่ หืมหืมเขียดหมูใหญ่ กระโดดขนาดเลย เขียดหมูใหญ่พี่น้องเขียดหมูใหญ่ ป๊าดพูนะพูนะ เข้าป่า ยังอยู่อยู่บ่ ยังบ่อยู่เลย บ่อยู่ก็บ่เอาเท่านั้นแล้วไปพี่น้อง รอไปนำกันเรื่อยๆ เป็นหมู่กันไปเรื่อยๆพี่น้องเว้ย อืมตายังไง ผู้ผู้เห็นแล้วพี่น้อง มันเมียนตาเขียดอยู่บ่นี่ เขียดตะปาดคันตาแดง เขียดตะปาดอะไร เขียดตะปาดบ่เอา นี่จังหวัดตาเขียด ตามมาเลยพี่น้องตามมานี่ ตัวบักใหญ่เลย ช่างช่าง จับก่อนโลด ทีมงานเขาจอดจันเข้ามา เราต้องจับก่อนเพิ่น ฉันไล่อย่างเดียวบ่แม่นเอาหายเลย ไล่อย่างเดียว มวนมวนพี่น้องเอ้ย เป็นนี่ครับพี่น้อง อยู่ในป่าพอทีมงานจะเข้าไป เออเอา พี่พี่พี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ มวนมวน มาผู้เดียวกับมวนผู้เดียว ก็ชีอยากยันยันน้อยหนึ่ง กับพอเป็นหยัง อยากกินแล้วก็ใจมาก เห็นนี่แหละพี่น้องตัวใหญ่ตัวใหญ่ อยู่ในป่าเอากู เข้าป่าซ้ำ เสียดายเสียดาย ตัวใหญ่เลยจับยาก นี่ไปจะเข้าป่า มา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  มาทางพี่ต่อพี่น้องเอ้ย นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวใหญ่บ่อันนี้ หรือตัวน้อย โอ้ยตัวน้อยตัวน้อย ตัวน้อยเขาบ่เอา ไว้ให้มันใหญ่จังมาเอา เจออีกแล้วพี่น้อง โดดน้ำบ่ล่ะ มีโดดน้ำบ่ล่ะ โอ้ยบ่โดดน้ำ แต่เข่าปลา เข่าปลา ทีมงานเขาก็ไล่ ทีมงานไล่ บ่ได้ดอกไล่อย่างเดียวเพิ่นว่า อืม เป็นไงไง เขียดยัง เขียดยังอันนี้ โอ้เขียดโม่ใหญ่ อึ๊บนี่ ได้มาแล้วได้มาแล้ว ปลาโต นี่แต่เขียดโม่ใหญ่นะพี่น้องนะ เขียดโม่ใหญ่พี่น้อง อยู่หัวโพนเลย สองโตพุ่นนะ เอาตัวหนึ่งก่อนเอาสอง เต็มเต็มพี่น้อง สองตัว อืมตัวที่สามพี่น้อง กระจูดอยู่ตัวที่สาม มวนมวนพี่น้องเลย มาผู้เดียวกับมวนผู้เดียว มาผู้เดียว ตามติดตลอด บ่เคยปาให้ไปผู้เดียว เพราะว่าเคยสิไปไล่เขียดเจ้า เรื่องของเรื่อง เห็นนี่แหละพี่น้อง ตัวใหญ่เลย พละ พละก็ได้คือเก่าคุณนาลีตัวนี้ พละก็ได้คือเก่า เห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยมานะดีโอ้ย ตัวมาคือน้อยแท้ น้อยจังสีบ่เอา น้อยเกิน เอาแต่ตัวใหญ่ๆ ปีนี้บ่ได้จับอึ่งเลย บ่มีอึ่งเลยพี่น้องอยู่ทางเฮานี่ฝนตกบ่ถึงขั้นว่าแห้งว่าอึ่งออกป๊าดโตมีแต่ตัวใหญ่ๆเต้นโคบๆพุ่นนะ เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว ชนอยู่ในใบตองอ้าวโก้ย คือไวแท้ ไวว่า คุบน้ำก็บ่ทัน พี่พี่พี่น้องมาทางพี่ ทางนั้นเฮเฮาออกมาทางพี่ เฮคือกันบ่ทางนี้ ตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่ เออคุณจังสิแม่ จังซี่ละแม่ เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ๋ย ม่วนเป็นม่วน เจออีกแล้ว เจออีกแล้วเจออีกแล้วได้อีกแล้ว มันนี่เขียดขนาด เขียดเป็นเขียดกบก็ได้อยู่สองโต แต่ส่วนหลายสิมานแต่เขียดมานี่ มานแต่เขียดพี่น้อง เห็นอีกแล้ว โอ้เบิ่งตาขาตาน้อย แสดงว่าตัวน้อย เอาบ่เอาตัวน้อย ตัวนี้ก็ตาน้อยแท้ ไปเบิ่งก่อนตาน้อยก็ได้ นั่งเธอตาน้อยแต่ใจใหญ่ โอ้ยตาน้อยกับตัวน้อยเลย หืมหืม หืม เห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้ว มวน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  นี่ ปึ๊บเข้าไปใกล้ๆโลดนี่ ปึ๊บโลด อยู่ในมือเลยแสดงว่าเป็นของเฮา เห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้ว โอ้มวนเป็นมวนพี่น้องเอ้ย โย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 ก่อนเออ นี่ เอา อุตส่าห์หลอกเลยได้นี่ เบิ้ง เบิ้ง อีกแล้วพี่น้องกบกบกบ ตัวนี้กบพี่น้องกบ ตัวที่สามของเฮาแต่ยังบ่ทันได้ดอก ยังอยู่กับป่าอยู่ นี่ ปึ๊บเอา กบพี่น้อง กบกบกบ ที่ได้เมื่อแล้วพี่น้องเว้ยวงผลงานเลย นี่โอ้โหได้เยอะมากวันนี้มานมานพี่น้องกบได้สามตัว ขอบใจทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พ้อกันคลิปหน้าสบายดี